บัดนี้ถึงกาลอันควรที่จะพยากรณ์ดวงชะตาแห่งผู้เกิดในวันพฤหัสบดี ตามตำราพรหมชาติและหลักโหราศาสตร์ไทยอันเรืองรอง ด้วยถ้อยคำอันสุขุม นุ่มลึก สไตล์ไทยโบราณ เพื่อเป็นแสงนำทางให้แก่ท่านทั้งหลาย ผู้ใฝ่รู้ดวงชะตาแห่งตน ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันตรงกับจันทรคติเดือนแปดแรม สู่เดือนเก้าขึ้น ตามสุริยคติฤกษ์อันเหมาะสม ดวงชะตาแห่งผู้เกิดวันพฤหัสในห้วงกาลนี้ จะเปรียบประหนึ่งต้นไม้ใหญ่ในพนาไพร ที่แม้ลมฝนจะโหมกระหน่ำก็มิอาจทำให้โค่นล้มลงได้ อาศัยสติปัญญาอันมั่นคง หนักแน่นดั่งภูผา ทำให้ท่านสามารถตั้งหลักยืนหยัดท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกาอันมิหยุดนิ่ง ในด้านการงานนั้น ดวงท่านยังอยู่ในตำแหน่งพฤหัสบดี เกษตราธิบดี ได้เกณฑ์รุ่งเรืองมั่นคง ท่านที่ทำราชการจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ผู้เป็นหัวหน้าจะได้รับความเชื่อถือ ผู้มีธุรกิจการค้าจะมีเกณฑ์ขยับขยาย ก่อเกิดเครือข่ายใหม่จากแดนไกล ทว่าจักต้องระวัง อย่าหลงเชื่อถ้อยคำป้อยยอ อย่าคบค้าคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย จะพาตนให้เสียหายได้โดยไม่รู้ตัว ส่วนการเงิน ดวงดาวเจ้าเรือนการเงินโยกเกณฑ์มีกำลังดี ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการแสวงหาโชคลาภ โคจรสัมพันธ์กับดาวศุกร์ อันเป็นมิตรแก่ดวงชะตา จึงจักมีเกณฑ์ได้เงินจากการเสี่ยงโชค หรือมีผู้ใหญ่หยิบยื่นช่วยเหลืออย่างไม่คาดคิด รายได้ประจำยังคงมั่นคง แต่หากคิดจะลงทุนเพิ่ม ควรไตร่ตรองให้รอบคอบ อย่าหลงกระแสหรือคำชวนในสิ่งที่ท่านไม่ถนัดนัก ด้านความรัก สำหรับท่านผู้มีคู่ครอง ดวงดาวแห่งความรักยังมั่นคงไม่สั่นคลอน แม้จะมีบ้างที่ขัดใจในคำพูด หรือเวลาพบพานกันน้อยลง แต่หากประคองด้วยความอดทนและเมตตา ก็จะผ่านพ้นได้ สำหรับผู้ที่ยังเป็นโสด ดวงจันทร์สัมพันธ์กับดาวพุธ ให้แสงสะท้อนแรงคิดมาก ท่านอาจนึกถึงคนเก่า หรือมีคนจากอดีตเวียนกลับมาให้คิดถึง ระวังอย่าปล่อยใจให้หวนคืน หากเขายังไม่เปลี่ยนแปลง จะเป็นกรรมซ้ำซ้อน ด้านสุขภาพ ควรใส่ใจเรื่องความดันโลหิต หัวใจ และระบบสายตา เนื่องจากดาวเสาร์ทับเรือนอริ อาจทำให้เกิดอาการเรื้อรังที่ท่านละเลย ท่านใดที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ หรืออยู่ในแสงจ้ามาก ควรพักสายตา มันดื่มน้ำสมุนไพร เช่นน้ำกระเจี๊ยบ น้ำอัญชัน หรือขมิ้นชัน จะช่วยบำรุงธาตุในกายให้สมดุล ด้านโชคลาภ เดือนนี้มีเกณฑ์รับโชคจากเลขสลักลายมือ หรือบ้านเลขที่ เลขที่เกี่ยวข้องกับอายุแม่ หรือเลขป้ายทะเบียนรถที่ใช้งานประจำจะนำลาภมาให้ สถานที่ขอพรเสริมโชคลาภ แนะนำให้ไปสักการะศาลเจ้าพ่อยี่กอหง แห่งพระพลาชัย หรือหลวงพ่อทันใจ แห่งวัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ มีเกณฑ์บันดาลทรัพย์ลาภแบบฉับพลัน เลขมงคลประจำเดือนนี้ได้แก่เลข หนึ่ง แปด สาม เก้า ห้า เก้า หก แปด และเลขชุด เจ็ด สอง หก แปด ศูนย์ เก้า หากท่านได้พบเลขนี้จากความฝันหรือเหตุการณ์ซ้ำซากในชีวิตช่วงนี้ ให้รู้ไว้ว่าจะเป็นสัญญาณแห่งโชคลาภที่จะมาเยือน เคล็ดลับการสะเดาะเคราะห์ประจำเดือนนี้ ควรหาโอกาสไปทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือถวายโลงศพแก่ศพไร้ญาติ พร้อมอุทิศส่วนบุญแก่เจ้ากรรมนายเวรด้วยจิตอันแน่วแน่ จะช่วยล้างเคราะห์กรรม เปิดทางแห่งโชคลาภและความร่มเย็น หากไม่มีเวลาเดินทางไกล ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่ หรือถวายผ้าไตรแก่พระภิกษุสามเณร ก็จะหนุนนำดวงชะตาให้เบิกบาน สำหรับจิตใจในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง ข้าวยากหมากแพงนี้ ขอให้ชาววันพฤหัสถือมั่นในอิทธิบาทสี่ได้แก่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ใช้ปัญญาเป็นอาวุธ ใช้เมตตาเป็นเกราะกำบัง และใช้ความมุ่งมั่นเป็นหนทาง ท่านมีบุญเก่าหนุนหลังอยู่มาก หากไม่ท้อแท้ต่อหน้ามรสุมแห่งชีวิต ก็จักแลเห็นแสงทองแห่งความสำเร็จอยู่มิไกล ขอจงตั้งมั่นในความเพียร ทำความดีไม่ลดละ อย่าให้ทุกโศกมากลบแสงศรัทธาในหัวใจ แล้วทุกสิ่งจะดีขึ้นทีละน้อย เปรียบประหนึ่งแสงแห่งอรุณ อันค่อยคลี่คลายม่านแห่งรัตติกาล ขอจงโชคดี มีชัย ไร้อุปสรรค มีลาภสักการะ ประสบสุขทุกเมื่อเทิน อันคนที่บังเกิดในวันพฤหัสบดีนั้น หากจะเปรียบเปรยตามตำราครูหมอดูโบราณ ก็เปรียบเสมือน ต้นโพใหญ่กลางป่า ให้ความร่มเย็นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อุปนิสัยโดยพื้นฐานเป็นคนมีคุณธรรมสูง ใฝ่รู้ ใฝ่ธรรม ใฝ่ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นผู้มีวุฒิภาวะทางจิตใจดีเยี่ยม รู้ผิดชอบชั่วดีโดยสัญชาตญาณ ไม่หลงไหลในอบายมุขง่ายนัก เป็นผู้ที่ถือมั่นในหลักการ มีเหตุมีผล รักความยุติธรรมยิ่งกว่าอารมณ์ ทว่าแม้ใจหนักแน่น แต่ก็มีเมตตาเปี่ยมล้น มักเป็นที่พึ่งทางปัญญาแก่ผู้คนรอบข้างเสมอ ใครได้อยู่ใกล้จะรู้สึกอุ่นใจ เหมือนมีผู้ใหญ่คอยชี้ทาง และบ่อยครั้งมักเป็นที่ปรึกษาของหมู่มิตร หรือแม้แต่คนแปลกหน้าก็ยังเลื่อมใสศรัทธา ในคำพูดและบุคลิกอันสงบเยือกเย็น ผู้เกิดวันพฤหัสบดีโดยพื้นฐานมีจิตใจฝักใฝ่ในศาสนา ศิลปะ หรือวิถีแห่งจิตวิญญาณ แม้ไม่แสดงออกให้ใครเห็น แต่ลึกลงไปภายในมักมีโลกส่วนตัวที่เงียบสงบ มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบการแข่งขันที่ไร้สาระ ชอบอยู่กับหนังสือ ความรู้ หรือสิ่งที่ก่อเกิดปัญญา แต่ด้วยความที่ใจมั่นคง และยึดถือความถูกต้องเป็นใหญ่ จึงอาจทำให้ดูเหมือนเป็นคนหัวดื้อในสายตาผู้คน บางคราไม่ยอมผ่อนตามสถานการณ์ หรือยอมตามกระแสสังคม ทำให้มีโอกาสถูกมองว่าเข้าถึงยาก หรือเป็นคนอนุรักษ์นิยมจนเกินควร ทั้งที่แท้จริงแล้วเป็นเพียงคนที่ยึดหลักทำสิ่งที่ควร มากกว่าทำสิ่งที่ใครๆก็ทำ เมื่อโกรธมักเก็บไว้ในใจเงียบๆ ไม่ระเบิดโทสะดั่งคนทั่วไป แต่เมื่อถึงขีดสุดแล้วจึงจะกล่าวคำตัดขาด หรือเลือกเดินออกจากสิ่งที่ไม่ถูกจริต โดยไม่หวนกลับ ดังนั้น หากท่านใดมีคนรักหรือคนใกล้ตัวเกิดวันพฤหัส ควรเรียนรู้ธรรมชาติของเขาให้ดี เพราะภายนอกอาจนิ่งเงียบ แต่ภายในนั้นลึกซึ้งและเปี่ยมไปด้วยหลักการ ในด้านความรักนั้น แม้ไม่ใช่คนที่โรแมนติกตามแบบตำรา แต่หากได้รักใครแล้วก็รักมั่น รักจริง และพร้อมที่จะอุทิศตนให้กับคนรักทั้งกายและใจ ทว่าความรักของคนเกิดวันพฤหัสมักต้องเกิดจากความศรัทธาในตัวคู่ครองก่อน หากไม่ศรัทธาหรือไม่เห็นคุณค่าในกันและกันแล้วไซดวงใจเขาก็จะเย็นชาดุจน้ำในลำธารฤดูหนาว แม้จะเป็นคนมีความอ่อนโยน แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าผู้เกิดวันพฤหัสนั้น ชอบให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมเนียมและเหตุผล ไม่ชอบการโกหก ไม่ชอบเล่ห์เหลี่ยม และเกลียดความไม่จริงใจเป็นที่สุด หากใครได้ทำให้เขาผิดหวังแล้วไซโอกาสที่จะกลับคืนมานั้น แทบจะหาได้ยากดั่งเพชรในห้วงมหาสมุทร ผู้เกิดวันพฤหัสบดีมักเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้วุฒิภาวะ ปัญญา และความน่าเชื่อถือ อาทิ นักกฎหมาย ครู อาจารย์ แพทย์ นักบวช นักวิชาการ ที่ปรึกษา หรือแม้กระทั่งนักเขียน นักคิด นักบรรยายธรรม จะเจริญก้าวหน้าไกล กล่าวโดยสรุปแล้ว คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นผู้ทรงคุณค่า เป็นอัญมณีที่งามอยู่ภายใน มากกว่าที่จะหรูหราอยู่ภายนอก บุคลิกเงียบขรึม นุ่มนวล แต่ทรงพลัง มีบารมีโดยธรรมชาติ และแม้ในภพชาติใด หากรักษาความดีไว้ไม่เสื่อมคลาย ก็ย่อมมีวาสนาใหญ่ รุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมในที่สุด จงภูมิใจเถิดที่ท่านเกิดในวันแห่งภูมิปัญญา วันแห่งธรรมะ และวันแห่งความมั่นคงอันยืนยงดั่งขุนเขา
อันดวงชะตาของผู้เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น เปรียบประดุจแสงแห่งธรรมะ อันเรืองรองในหมู่หมู่ชน ผู้ใดเกิดในวันอันเป็นมงคลนี้ ย่อมมีชะตาโน้มเอียงไปทางความเป็นครู เป็นผู้มีปัญญา เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้อื่น ทว่าแม้จะมีบุญญาภินิหารติดตัวมาแต่ปางก่อน ก็ยังต้องรู้จัก ข้อห้าม หรือสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เพื่อไม่ให้เป็นการฉุดรั้งบารมี ทำให้ดวงถดถอย หรือตกต่ำโดยไม่รู้ตัว ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามดูหมิ่นหรือหมางเมินผู้มีพระคุณโดยเด็ดขาด วันพฤหัสบดีเป็นวันแห่งครู บารมีของคนเกิดวันนี้ขึ้นอยู่กับความกตัญญูเป็นหลัก หากท่านใดคิดทรยศผู้มีพระคุณ พูดจาหยาบคายกับครูบาอาจารย์ หรือหลงลืมผู้มีพระเดชพระคุณ จะเป็นการปิดทางบุญ ทำให้ดวงตกหนัก แม้ทำดีเท่าใดก็ไม่เจริญ ควรหมั่นระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ พ่อแม่ และผู้มีพระคุณอยู่เนืองนิด สอง ยโสโอหัง อวดดี ดูถูกผู้อื่น แม้ท่านจะมีปัญญาเหนือคน มีความรู้รอบตัว แต่มิควรอวดรู้ หรือข่มความคิดของผู้อื่น การหลงตนเป็นผู้ทรงธรรม ปัญญาเลิศ อาจกลายเป็นอวิชชาโดยไม่รู้ตัว คนเกิดวันพฤหัสควรระลึกเสมอว่า รู้มาก ต้องถ่อมตนมากกว่าผู้อื่น เมื่อนั้นดวงจะเจริญมั่นคงดั่งปราชญ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สาม ห้ามละเลยคำสัตย์ ห้ามผิดสัจจะโดยประการทั้งปวง ผู้เกิดวันพฤหัสมีพลังแห่งคำพูด คำใดที่กล่าวออกมา ยอมส่งแรงสะเทือนต่อโชคชะตาของตนโดยตรง หากผู้สัญญาแล้วไม่รักษา พูดลวง หรือเบียดบังความจริง จะบั่นทอนพลังดวงตน ทำให้เสียมิตร สูญยู่เกียรติยศ และปิดประตูโชคลาภโดยไม่รู้ตัว สี่ ห้ามเกี่ยวข้องกับอบายมุขและเรื่องลามกเสื่อมเสีย คนวันพฤหัสมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งธรรมะ ความรู้ ความดีงาม หากยุ่งเกี่ยวกับการพนัน การหลอกลวง การเจ้าชู้ผิดศีล หรือพฤติกรรมที่ทำลายศีลธรรม จะเป็นการลบล้างบุญเก่าครั้งใหญ่ ทำให้ดวงตกแบบฉับพลัน แม้เคยเจริญรุ่งเรืองก็จะกลับกลายเป็นร่วงโรยเหมือนไม้ไร้ราก ห้า ห้ามเลือกเส้นทางชีวิตโดยขาดหลักธรรมและปัญญา ท่านควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ขาดศีลธรรม หรือเอาประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ เพราะเส้นทางเหล่านั้นแม้ดูเจริญ แต่จะพาไปสู่ความตกต่ำในระยะยาว คนวันพฤหัสจะมีดวงดีเมื่อเลือกเดินทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ที่ง่าย จึงควรยึดหลักธรรมเป็นแนวทางชีวิตเสมอ หก ห้ามดูถูกศาสนา หรือของสูงโดยเด็ดขาด ดวงชะตาท่านสัมพันธ์กับบุญบารมีแห่งครู องค์เทพ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจึงไม่ควรลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือกล่าววาจาเย้ยหยันศาสนา การทำเช่นนั้นเท่ากับลบหลู่รากแห่งดวงชะตาตนเอง จะทำให้ขาดเส้นบุญ เสื่อมวาสนาโดยไม่รู้ตัว เจ็ด ห้ามตั้งตนอยู่ในความประมาท แม้จะอยู่ในช่วงดวงดี แม้ดวงจะรุ่ง ดวงจะพุ่งเพียงใด แต่หากตั้งอยู่ในความประมาท ใช้ทรัพย์อย่างฟุ่มเฟือย ขาดความเพียร ดวงก็จะตกในไม่ช้า คนวันพฤหัสต้องรู้จักรักษาดวงให้เป็นคือ รู้จักสมถะ รู้จักเก็บ รู้จักระวังภัย รู้จักแบ่งปัน มิใช่เพียงรู้จักหาเพียงอย่างเดียว แปด ห้ามคบมิตรชั่ว ห้ามสมาคมกับคนไร้คุณธรรม หากอยู่ในหมู่คนพาล คนเจ้าคำลวง คนพูดร้าย คนชอบยุยง ก็จะทำให้ดวงชะตาเสื่อมคลาย เพราะพลังชีวิตของคนวันพฤหัสไวต่อพลังรอบตัวมาก จงคบคนดี เป็นมิตรกับผู้มีธรรม เมื่อนานพลังดวงจะยิ่งทวีคูณ เก้า ห้ามดูถูกตนเอง แม้ชีวิตจะประสบเคราะห์กรรม ถูกดูหมิ่น หรือประสบทุกข์ยาก ก็อย่าได้ดูแคลงตนว่าไร้ค่า เพราะผู้เกิดวันพฤหัสล้วนมีบุญเก่าติดตัว เป็นผู้มีวาสนารอวันเบ่งบานเสมอ ผู้ที่ดูถูกตนเอง มักจะดับแสงแห่งดวงตนเองเร็วยิ่งนัก สิบ ห้ามลืมปณิธานชีวิต ผู้เกิดวันพฤหัสมักเกิดมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่โลก ถ้าท่านลืมหน้าที่นี้แล้วหันไปเอาประโยชน์ผู้อื่น คิดเพียงแต่ตัวเอง ท่านจะรู้สึกว่างเปล่า แม้จะมีทรัพย์สินกองโต แต่ดวงจะเหมือนเรือไร้หางเสือ ไม่สามารถพาชีวิตไปไกลได้ จึงขอให้ท่านผู้เกิดในวันพฤหัสบดี พึงระลึกในคุณธรรมประจำวันเกิดของตนอย่างไม่ลืมเลือน อันได้แก่ ปัญญา ศีล สมาธิ และเมตตา หากท่านรักษาได้ครบถ้วน ดวงชะตาจะไม่เพียงแต่ไม่ตก ยังจักรุ่งเรืองแผ่ไกล สถาปนาดังราชครูแห่งชีวิตเทิน
เมื่อรู้ชัดถึงข้อห้ามอันไม่ควรกระทำ ก็จักต้องรู้ควบคู่ถึงข้อที่พึงทำอันเป็นคาถาแห่งชีวิตสำหรับผู้เกิดในวันพฤหัสบดี เพื่อหนุนเสริมดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรือง เปล่งประกายดั่งพระอาทิตย์ขึ้นกลางใจคนทั้งหลาย เพราะคนวันพฤหัสบดีนั้น เปรียบดังแสงแห่งธรรม ซึ่งหากได้รับการหล่อเลี้ยงที่ดี ย่อมสาดส่องแสงสว่างแก่ตนและผู้อื่นอย่างไม่รู้จบ หนึ่ง ทำบุญด้วยปัญญาและศรัทธาเป็นประจำ การทำบุญของคนวันพฤหัส ควรมุ่งเน้นไปที่บุญปัญญา เช่น ถวายหนังสือธรรมะ ถวายทุนการศึกษา ช่วยเหลือเด็กยากไร้ บริจาคให้โรงเรียน โรงพยาบาล หรือสนับสนุนงานอบรมธรรมะ งานเผยแผ่ธรรมะคำสอน จะเป็นการเสริมบารมีให้ดวงชะตาท่านสูงส่ง มีผู้คนเคารพรัก ให้เกียรติและยกย่องเสมอ สอง ไหว้ครูบาอาจารย์เป็นประจำ และระลึกถึงครูเสมอ ท่านควรหาโอกาสไหว้ครูปีละครั้ง หรือจะโต๊ะไหว้ครูที่บ้านก็ยิ่งเป็นมงคล การระลึกถึงครูผู้ถ่ายทอดสติปัญญา จะทำให้ดวงพฤหัสบดีแข็งแรง ส่งเสริมดวงปัญญาให้เฉียบคม พูดมีคนฟัง คิดมีคนคล้อยตาม เขียนมีคนศรัทธา และทำกิจใดมีคนสนับสนุน สาม ตั้งสัจจะแล้วทำให้สำเร็จ คนวันพฤหัส เมื่อตั้งใจแล้วจะมีแรงส่งจากดวงดาวพฤหัสบดี หากตั้งปณิธานแล้วลงมือทำอย่างต่อเนื่อง จะสำเร็จเกินกว่าที่คาด เพราะดวงท่านเป็นดวงครูใหญ่ของจักรวาล ยิ่งตั้งใจช่วยคน สร้างคุณค่า ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ยิ่งผลักดันดวงให้สูงขึ้นราวบันไดธรรม สี่ ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียงวันละไม่กี่นาที การนั่งสมาธิ ฟังธรรม หรือสวดมนต์ก่อนนอนจะเป็นการเปิดประตูบุญทุกคืน ยิ่งทำในวันพฤหัส ยิ่งแรงยิ่งดี แนะนำให้สวดบทพาหุงมหากา หรือธรรมจักกัปปวัตนสูตร ทุกวันพฤหัสบดี จะเสริมปัญญา สมาธิ สติ และแรงดึงดูดสิ่งดีเข้าหาตัว ห้า เขียนแผนชีวิตและพิจารณาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ดวงคนวันพฤหัสจะรุ่งเมื่อมีเป้าหมาย การปล่อยตัวให้ลอยตามกระแส จะทำให้พลังดวงจางลง ควรเขียนบันทึกตั้งเป้าหมายประจำเดือน หรืออย่างน้อยประจำสัปดาห์ และทบทวนตนด้วยคำถามเช่น ข้าทำอะไรดีแก่โลกในวันนี้ หรือข้ายังยึดมั่นในหลักธรรมแห่งตนหรือไม่ หก ใกล้ชิดธรรมชาติและต้นไม้ใหญ่ ดาวพฤหัสบดีสัมพันธ์กับธรรมชาติ พื้นดินและป่าไม้ ท่านควรหาเวลาไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ใหญ่ หรืออย่างน้อยมีไม้ประดับในบ้าน จะช่วยเสริมพลังชีวิตให้ดวงชะตานุ่มนวล สมดุล และลดความเครียดในภาวะโลกอันวุ่นวาย เจ็ด สะสมคำสอนดีๆ หรือรวบรวมบทเรียนชีวิต ทันที่บันทึกธรรมะ คำสอน หรือบทเรียนจากชีวิตประจำวันลงสมุด หรือแบ่งปันแก่ผู้อื่น จะได้แรงส่งจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งครู ทำให้ดวงเปิดทางแห่งปัญญา การเงิน และเมตตาบารมีในระยะยาว แปด ทำทานเงียบๆ ไม่ประกาศ ไม่โอ้อวด การให้ทานโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องโพสต์ ก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านควรช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากโดยไม่ให้เขาอาย หรือให้กำลังใจใครในวันที่เขาอ่อนแรง โดยไม่รอคำขอบคุณ บุญเช่นนี้จะพาให้ดวงพฤหัสเปล่งแสงเฉิดฉาย ดึงดูดโชค และความรักโดยอัตโนมัติ เก้า หมั่นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตน ท่านควรไหว้พระพุทธรูปประจำวันพฤหัสบดี คือ ปางสมาธิ และสวดบทคาถาพระพฤหัสบดี หรือคาถาปัญญา เพื่อเสริมปัญญาและป้องกันภัย คาถาบูชาพระพฤหัสบดี สวด สิบเก้า จบนะครับ ปูเรนตุสัพพปาเรสัง มังคลังสุปัปพาตินัง มังคลานิจะสัพพทะ สัพพกาเลสุปัฏฐิตา หรือสวด นะมูเมสัพพะเทวานัง ปูชเนยังนะมามิหัง สิบ รู้จักให้อภัยและแผ่เมตตาแก่ผู้ล่วงเกิน คนวันพฤหัสดวงแรงเรื่องบารมี หากแบกโทสะไว้ดวงจะหนัก ความสำเร็จจะช้า ต้องรู้จักปล่อยวาง แผ่เมตตาแก่ศัตรู ศัตรูจะกลายเป็นมิตร อุปสรรคจะกลายเป็นทางรุ่งเรือง หากท่านถือปฏิบัติข้อเหล่านี้สม่ำเสมอ แม้ดวงจะติดขัดเพียงใด ก็จะค่อยๆแคล้วคลาดและพลิกฟื้นสู่เส้นทางเจริญยิ่งใหญ่ได้อย่างสง่างาม ขอให้ดวงชะตาของท่านผู้เกิดในวันพฤหัสบดี จงรุ่งเรืองดุจอาทิตย์เจิดจ้า มีความรู้คู่ปัญญา มีเมตตาเป็นเสน่ห์ มีทรัพย์ไม่ขาดมือ มีมิตรไมตรีรายล้อม และก้าวหน้าในทางธรรมและทางโลกโดยทั่วหน้ากันเทอญ
บัดนี้สมควรแก่การอันเหมาะที่จะกล่าวสรุปส่งท้ายบทคำทำนาย แห่งดวงชะตาของท่านผู้เกิดในวันพฤหัสบดี ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตลอดเนื้อหาที่ได้สดับรับฟังมาแต่ต้นนั้น เราได้ร่วมกันเปิดดวง ล่วงรู้ถึงเส้นทางชีวิตในแต่ละด้านอย่างละเอียดถี่ถ้วน ครอบคลุมทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ พร้อมทั้งได้เจาะลึกถึงข้อห้ามที่พึงเว้น และข้อที่ควรทำเพื่อเสริมบารมี ไม่ให้ดวงตกต่ำ อีกทั้งยังได้รับรู้ถึงนิสัยใจคออันลึกซึ้งของผู้ที่เกิดในวันนี้ ดุจเปิดประตูแห่งดวงจิต ให้แลเห็นความจริงภายในตน จากคำทำนายนี้ ท่านจักได้รู้ว่าตนเองมีต้นทุนชีวิตอันดีจากบุญเก่าที่สั่งสมมา ทั้งความเป็นผู้มีปัญญา เมตตา และบารมีแห่งธรรมะ แต่ก็ต้องรู้รักษาไว้ด้วยความไม่ประมาท การงานแม้มีเกณฑ์ก้าวหน้า ทว่าก็ยังต้องระวังเรื่องคนพาล การเงินมีเกณฑ์รับโชค แต่ต้องหมั่นเก็บและวางแผนให้รอบคอบ ความรักมั่นคงเมื่อมีเมตตาเป็นพื้นฐาน สุขภาพควรระวังอย่างไม่ชะล่าใจ และโชคลาภจะเกิดได้เมื่อประกอบด้วยศรัทธาและปัญญา เหนือสิ่งอื่นใด ท่านยังได้รับคำชี้นำจากคติธรรม และ mindset ชีวิตที่ควรยึดถือในยุคข้าวยากหมากแพงว่า แท้จริงแล้ว ความเจริญมั่งมีนั้นมิใช่เพียงจากโชคชะตา หากเกิดจากการตั้งใจ สติ และการยืนหยัดอยู่ในความดีเสมอ เมื่อท่านรับชมรับฟังถึงตอนนี้แล้ว จงเชื่อมั่นว่า ไม่มีดวงใดที่จะตกต่ำ หากใจไม่ตก ไม่มีกรรมใดที่แก้ไขไม่ได้ หากเรากล้ายอมรับและลงมือเปลี่ยนแปลงตน ขออำนาจแห่งดวงดาว พระพฤหัสบดี พระศรีอริยเมตไตร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาล จงอภิบาลคุ้มครองท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ให้มีชีวิตเจริญงอกงาม รุ่งเรืองสว่างไสวดุจแสงแห่งธรรม เฉลียวฉลาดดังครูบาอาจารย์ มีโชคลาภดังคำทำนาย และพบเจอแต่สิ่งดีงามในทุกย่างก้าวของชีวิต สุดท้ายนี้ หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีคุณค่าแก่ใจ เสริมปัญญา และให้แรงบันดาลใจ โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นแรงใจให้เราสร้างสรรค์บทพยากรณ์อันลึกซึ้ง และประณีตเช่นนี้ออกมาอีก และเพื่อให้คำแห่งโชคชะตานี้ได้สืบต่อไปอย่างผู้มีบุญได้สดับโดยทั่วหน้ากัน ขอทุกท่านจงเป็นสุข เป็นโชค เป็นบุญยิ่งขึ้นไปเทิน